สวัสดีครับ มาแล้วครับ กล่องที่อยู่ข้างหน้าเขียนว่า Carver ครับ บอร์ดที่สั่งไว้ ตัวนี้ นี่ ข้างในสั่งมาเป็น Green Room แบบได้รับตอนได้รับมาแอบตกใจอยู่นิดนึง ที่กล่องตรงนี้เขียนว่า C7 รอ 30 นิ้ว Emerald Peak ปี 2020 แต่ข้างในเป็นแบบ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยฝากน้องที่อยู่ที่อเมริกาสั่งมานะครับ น้องที่อเมริกาเขาไป เดินดูในช็อปที่เกี่ยวกับขายเซิร์ฟสเก็ตหรือขายสเก็ตสักอย่างเนี่ย แล้วไปเจอเจ้า Green Room ตัวเนี้ยอยู่ที่ร้าน เป็น เห็นน้องเขาบอกนะครับ เห็นน้องเขาบอกว่ามันเหลืออยู่ตัวเดียวในร้าน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงแต่คือน้องอ่ะแจ้งกับเราว่า พี่ไอตัวที่พี่จะเอาเนี่ยไอ Green Room เนี่ยที่ร้านเขาบอกมันมีอยู่ตัวเดียวเหลืออยู่ตัวเดียวก็เลยบอกว่างั้นก็เอามาซึ่งราคาที่นู่นอ่ะ มันก็ไม่ได้สูงมากเหมือนราคาที่ไทยอะไรเงี้ย ราคาซื้อนะยังไม่รวมราคาชิปปิ้ง ก็ให้ซื้อมาเพราะว่า เราก็ชอบ Carver อยู่แล้วแล้วก็ ให้น้องถามว่า มันเป็น truck ตัวไหนน้องก็บอกว่าถามเขาบอกมันเป็น CX แล้วก็โอเคถ้าเป็น CX ก็ยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่เพราะว่าเราชอบ CX อยู่แล้ว แต่ทีนี้พอของมาถึง นี่ กล่องมันใส่เป็นของรุ่น C7 Emerald Peak ปี 2020 มา เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างใน พร้อมๆกัน เขาไม่ได้ทำมาดีไซน์ไว้แกะป่าวเนี่ย
เธอแกะไม่ได้หรือเปล่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อะไรมา
นี่ข้างในหัวเขียวมาเลยไม่ใช่แมงวัน นอนมาแบบนี้ ดึงออกมา
ออกไหมนั่น
ดึงออกมา ดึงออกมาเฮ้ย
อะไรอะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยนี่อีดาบ คืออะไรวะ
ดูสิ อีหยังอะ
เป็นดาบเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวก่อนซื้อสเก็ตเขาแถมดาบเหรอ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อะไร
ไอ้นี่ไง เขาเรียกอะไร
อะไรล่ะ
ที่มันเอาไว้ด้านข้างเอาไว้เวลาเหนียวอ่ะไม่ใช่เวลาเหนียวเวลาจับอ่ะเขาเรียกอะไร
อะไร ฮะ อะไรคือเวลาเหนียวล่ะ
เขาเรียกอะไรวะ
อะไรล่ะ
ไม่รู้อ่ะเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยว แป๊บนึงคัดก่อน
เดี๋ยว
รู้แล้วว่าเรียกว่าอะไรแป๊บนะ Rail Guard Rail
ไหนฟังเสียงซิ
Rail
Real
Rail Guard เรียกว่า Rail Guard แล้วกัน
คล้ายๆเรียวกะ
เฮ้ยเท่อันนี้เท่
แถม
แถมมา ยี่ห้ออะไรสักอย่างไม่รู้แต่เป็นพวก old school
สกิลสเก็ตปะ
ไม่รู้อะ made in Canada โอ้เท่นะไม่เคยเห็นเลย แต่เคยเห็นของรุ่นพี่อ่ะที่เขาติดด้านข้างอ่ะเขาจะติดด้านข้างนี้เวลาเอาไว้เวลาเล่นท่ามันจะถ้าสมมติเราจับแผ่นเฉยๆอ่ะ มันก็จะไม่มีตัวนั่นใช่ไหมมันก็จับแผ่นแบบแต่ถ้ามีไอ้ตัว rail guard เนี่ย มันก็จะมีตัวที่ให้เราจับได้ ใช่ไหม มันก็จะปูดๆขึ้นมาแล้วเราก็เหนียวเงี้ยเหมือนมีตัวให้เราแบบหยิบมันอะนิ้วมันจิกได้อะไรเงี้ยมันก็จะจับบอร์ดง่ายขึ้นเฮ้ยเท่เท่เท่
เดี๋ยวหาภาพ insert
เท่อันนี้เท่อันนี้เท่ ของแถมโคตรเจ๋ง ถูกข้างในแถมไอ้นั่นมาอีกสักอันได้ไหม
แถมอะไร
อะไรนะ แถมไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ
อะไร อ่ะ
skate shoe ของ Carver
ขอของแถมเยอะจัง
เฮ้ย
อันนี้ถูกรุ่นมันนี่
ถูก Green Room นี่ไง Green Room เอาครับ
CX ถูกใช่ไหม
ภาวนาให้ผิดเป็น C5 ได้ไหม <laughs> เร็ว เร็ว
อันนี้คือน้องห่อมาดีมาก
น้องแพ็คมาสุดยอดเลยครับโหพัน
ต้องบอกว่าเราบอกน้องเนาะว่าแบบขอให้แบบแพ็คแบบแน่นมาหน่อย
เอ้ย อ๋อไม่เอออันนี้ CX
ถูกไหม
CX ถูกละ เขาแบบเปิดมาแล้ว C5 นี่กรี๊ดเลยนะแบบผิด บิดเข้าใจกันผิดแล้วแบบกลายเป็น C5 นี่คือแบบ
คือดีใจหรือเสียใจวะเนี่ยงง
ดีใจดีใจถ้าเป็น C5 นี่
คือต่างกันยังไงไหนบอก CC5 กับ CX เนี่ย
C5 มันเขาบอกมันต่ำมันเตี้ยกว่าแล้วมันไม่รู้อ่ะมันเบากว่ามั้งเห็น ของพี่กวางอ่ะใช้อยู่ มันดูแบบมันเตี้ยกว่า CX อ่ะแล้วมันก็ดูไม่รู้อ่ะน่าใช้อ่ะมีความรู้สึกว่าน่าใช้
แล้วเราสั่งน้อง C เลย
CX ไง
เออแล้วมันจะได้ C5 ได้ไง
เผื่อแบบมันมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคเปิดยาก
ก็บอกน้องว่าให้ห่อมาให้ดีไง
นี่ เราเฮา เสียงอะไรวะอ๋อโอเค
เสียงโดนบับเบิ้ลไง ห่อแน่นจัดไง
น้องห่อมาโคตรดี
กลัวขนส่งเป็นรอย ว้าว
มาแล้วมาแล้ว ไม่ใช่กรีดเลยแล้วกันขี้เกียจได้แล้วนะ มากรีดโดนบอร์ด GREEN Room ที่รักฉันรัก Green Room นี่เป็นไง แผ่นแผ่นแผ่นแกะเรียบร้อยแล้วอึ๊บ ดูสิ กระดาษทรายมีปูดหรือเปล่า เช็คก่อนเช็คก่อนเฮ้ยไม่ปูด เช็คกระด้าวอุ้ย เช็ค ขอบ ไม่มีปิ่น หรือเปล่า
มีไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย น้อยนิดหน่อยแต่มันไม่ได้แบบ
ไหนดูซิ
น่าจะแบบมาจากไอ้นั่นแหละมั้งมาจากโรงงานอ่ะ มันไม่ได้แบบถลอกอ่ะมันไม่ได้เข้าเนื้อบุบมานิดนึง
อืม
ไม่น่าจะเกิดจากการกระแทก นะ น่าจะแบบ โดยรวมโอเคนะ ทาดาน ดูด้านหลัง ได้อยู่
ตรงนี้นี่คือมันเป็นรอยของ
ไอ้นั่นอยู่แล้วไอ้นั่นมัน เอาไว้นั่น
เหมือนโมของ cover เนอะ
มันใช่เขาจะแบบเหมือนแบบบากไว้ให้ไอ้พวกอะไรนะสเก็ตทูอ่ะมันเข้าได้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมตอนแรกอะที่เราซื้อกันเนาะ
เรานึกว่ามันเป็นตำหนิ
นึกว่าเป็นตำหนิจ้า
เขาบอกว่าคนที่เขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของ ตระกูล Carver CX อยู่แล้ว ตอนแรกก็แอบหวั่นใจนะว่าไอ้ตัวสุดท้ายนะแม่งจะเป็นตัวโชว์หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ดูจากสภาพก็ ล้อก็ยังเงาอยู่ อาจจะตัวโชว์แหละแต่มันคงไม่ได้แบบถูกลองอ่ะ <coughs> กลัวว่า ใจอ่ะก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแบบ ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตัวรองหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยที่แบบอยู่แต่น้องบอกถ่ายรูปมาโดยรวมสี ไม่ได้ถูก อะไรนะไอ้ใบวิกหรือว่าไอ้เขาเรียกใบอะไรสักอย่างที่มันเป็นรอยตรงเนี้ย แล้วก็โดยรวมแล้วมันก็
อืม
ยางก็ดูแบบไม่ได้ถูกใช้งานมา โอเค
คือส่วนหนึ่งเราให้น้องสกรีนให้ก่อนมาแล้วไง
ใช่น้องก็น่ารักแล้วก็ช่วยดูให้ถ่ายรูปแบบตำหนิต่างๆที่มันมาจากโรงงานอะไรเงี้ยแบบตรงไหนที่มันแบบดูแบบ
อืม
สีมันไม่เท่าสีมันแบบดูตะปุ่มตะป่ำบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะตามปกติ แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ถาม ทางร้านให้ทางร้านก็บอกอ๋ออันมันเป็นแบบตำหนิมาจากโรงงานนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบ
อืม
เกิดมาจากการใช้งานอะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวเรามาดูแกะอันนี้สักอันหนึ่งก่อน ขอให้ชอบ
ดีใจกว่าได้สเก็ตอีก
เพื่อ
อะไรครับเนี่ย
นี่ real guard เขาจะเอาไว้แปะไว้ตรงนี้นี่ ใช่ไหมแปะไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เวลาหยิบบอร์ดอะถ้าสมมติเวลาคนที่แบบสายเล่นท่าสายโอสคูอะ ถ้าสมมติเราไม่มีอันนี้ใช่ป่ะเวลาเราหยิบบอร์ดเนี่ยมันก็จะหลุดมือได้ใช่ป่ะแต่ถ้าอย่างนี้ มีน็อตยิงเข้าไปใช่ป่ะมันก็จะอยู่ที่แล้วเวลาเราหยิบบอร์ดไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะ fix อยู่ที่ใช่ป่ะแล้วก็จะหยิบขึ้นมาโดยมีไอ้ตัวเนี้ยช่วยเหนี่ยวไว้อีกแรงหนึ่งคือมันก็จะยกขึ้นมาได้ทั้งแบบอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ว่ามันจะอยู่อย่างนี้แทนอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันก็ เท่ดี
ติดกับอะไรติดกับอะไรอ่ะ
ใช้น็อตเนี่ยเขามีน็อตเนี่ยน็อตยิงใส่บอร์ดเลย
อะไรคือยิงเลยอะอ๋อคือ
ยิงใส่บอร์ดเลย
ก็ต้องติดยาวไปเลยอะเด
ใช่ ใช่
โอ้ยอย่างนั้นก็เสียได้บอร์ดอะเด
ยิงใส่บอร์ดเลย เดี๋ยวไปติดไอ้ตัว
ตัวเด็กเปล่าดีกว่า
บอร์ด custom เรา
เออ
ไอ้ตัวนั้นไปติดตัวนั้นเฮ้ยแต่อันนี้เท่จริง
เฮ้ยแถมมาก็ดีนะ
ยี่ห้ออะไรเราน่าจะเป็นแบบแบรนด์สักแบรนด์เนี่ยแต่เราก็
แต่ก็ Make in Canada ก็ยังดีวะ
ความรู้ อันน้อยนิด No more bad future No more bad future ไม่มีอะไรแย่กว่าอนาคต เหรอ ไม่รู้เดาถ้าผิดก็ตัดเอาละกัน No more bad future สกาเทสสกา อย่าง school skate.com ba สักอย่างอ่ะ อ่านไม่ออกก็ ต้องให้สายที่แบบเขาไว้นะหรือแต่อันนี้ชอบจริง อันนี้ของแถมประทับใจ
เออ
ของแถม ถ้าแบบตรงเนี้ย มีอะไรนะเขาเรียกอะไรสเก็ตทูของ cover ห้อยแถมมาแล้วนี่คือแบบ ขอจูบปากเจ้าของร้านทีนึงเลย
จะบินไปอเมริกาหรือไงคะ
อยากจูบปากเจ้าของร้านเลยถ้าแบบได้มาแค่นี้ก็แบบเปิดมาก็เฮ้ย โอเค แถม rail guard มา
<laughs>
โอเค เบื้องต้นก็โดยรวมก็โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่องของ Green Room แบบที่เราชอบ ขายดีไหม ปล่อยปะ
ไม่อันนี้เราเก็บ
ปล่อยปะ
ไม่ไม่ไม่
จืดดืดดืด
เพราะว่าอันนี้คือ pre-order น้องไปนานมากเพราะว่า
นานมาก นานนานน้องๆกับสมูทสตาร์เลยอ่ะ
เออประมาณเดือน 3ได้มั้ง
คือน้องบอกว่าน้องซื้อมาเรียบร้อยแล้วแต่น้องฝากคนที่ส่งอ่ะน้องคนที่ส่งที่อเมริกาเป็นโควิด
<laughs> ติดโควิดส่งไม่ได้จ้า
ติดโควิดไม่สามารถส่งได้ทีนี้ก็น้องก็เลยหาทางอื่นก็เลยอาศัย
เออ
กับพวกที่กำลังจะ กลับใช่ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
ส่งชิปปิ้งอันนี้ส่งชิปปิ้ง
อ๋อส่งชิปปิ้งใช่ไหมตอนแรกเห็นน้องบอกว่าจะฝากกลับแต่คงแบบมันใหญ่เกินเออใช่ใช่น้องบอกมันใหญ่ไปใส่กระเป๋ากลับมาไม่ได้น้องเลยหาทางอื่นมาให้ส่งชิปปิ้งมาแทน
อืมใช่ มันใหญ่ไป ใช่ แล้วก็ซื้อที่อเมริกาก็คือดีอย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมติเราซื้อแล้วเราไม่ชอบอ่ะ สามารถคืนได้
คืนได้ที่นี่
ใช่ภายในแบบกี่วันกี่เดือน
แต่ต้องไม่เล่นนะแต่ต้องไม่เล่นมันนะหมายความว่าซื้อมาแล้วแบบสมมติวางไว้แบบ
ใช่ใช่หมายถึง
เราไม่ได้เล่นอ่ะซื้อมาปุ๊บวางไว้ง่ายๆหมด
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
passion อยู่ดีๆซื้อมายังไม่ทันเล่นแต่หมด passion แล้วเนี่ยก็เอาไปคืนได้
ใช่แต่
โคตรเจ๋ง
มันจะมีกำหนดเวลาของแต่ละห้างอยู่น้องบอก
ใช่แต่ละแบบ ข้อตกลงของแต่ละสถานที่แต่ละห้างแต่ละ department อะไรเงี้ยเราก็มีข้อตกลงเขาก็ดีนะแบบมาซื้อถึงแบบเกิดแบบ
ใช่
ดูอ่ะดูเฮ้ยอยากได้ตัวนี้มากกว่าแล้วว่ะตัวนี้มันแบบไม่ใช่อะไรเงี้ยยังไม่ได้เล่นใช่
อืม
ดู โดนเพื่อนป้ายยามาก็อยากเปลี่ยนก็เอาไปคืนเขา แต่ไม่รู้ว่า
อืม
refund ได้เต็มหรือเปล่าแบบคืนไอ้แม่ไอ้เขาเรียกอะไร
น้องบอกว่าน่าจะได้หมดแต่ว่าคือเหมือน
คืนเงิน
ตามกำหนด
ของต้องไม่ใช้แล้วก็ตามกำหนดเวลาเขา
อืม ใช
ได้คืนเงินเต็มจำนวนเจ๋งมากมากแต่เราไม่คืนหรอกเพราะว่าเราชอบโอเคครับ
่ มาถึงขนาดนี้แล้วคืนไม่ได้แล้ว
จบไว้เพียงเท่านี้ ประทับใจมากกับประทับใจยิ่งกว่าบอร์ดอีก ประทับใจยิ่งกว่าบอร์ดอีก Real Guard อันนี้นี่รูปดาบโคตรเฟี้ยว
<laughs> เปิดมาคือตกใจใช่ไหม
ตอนแรกงงเฮ้ยอะไรวะดูไปดูมาอ๋อน่าจะเป็น Real Guard โอเคครับยังไงก็ฝาก <coughs> กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 ง ให้เราด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ